นายกไปเที่ยวถึงไหน ไปทำงาน เมื่อวานนี้ข่าวเข้ามาอยู่ที่สหพันธรัฐสวิส แล้วก็จะไปเป้าหมายคือเยอรมัน เป็นกรณีเกี่ยวกับการประกาศเรื่องการท่องเที่ยวนี่บอกเลยก็ได้ ถามมานะ เมื่อวานนี้เนี่ย รายงานข่าวเข้ามาก็คือนายกแพทองธารหรือนายกอิง ซึ่งต่อไปจะมีคนเรียกขานท่านแน่นอนว่านายกเจนวาย ท่านได้ถึงนครซูริกเมื่อวานนี้ 10 โมง เขาช้ากว่าเรา 6 ชั่วโมง ก็พบหารือกับสเตฟานบุช ผู้บริหารของ DKSH Holding เป็นการแวะก่อนจะเดินทางไปเบอร์ลินของเยอรมันเพื่อจะไปร่วมงาน ITB เบอร์ลิน 2025 ก็เป็นการหารือกันเกี่ยวกับการลงทุนของบริษัท DKSH Holding ในประเทศไทย แจ้งให้ทราบภารกิจนายกรัฐมนตรี ซึ่งนายกเมื่อวานนี้บอกว่า DKSH Holding AG เนี่ยเขาเชี่ยวชาญในการขยายตลาดครอบคลุม 4 หน่วยธุรกิจ ผลิตภัณฑ์อุปโภคบริโภค ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ผลิตภัณฑ์และวัสดุ วัตถุดิบ อุตสาหกรรมและธุรกิจเทคโนโลยี ซึ่งเดินทางมาพูดคุยสานต่อจากที่อดีตนายกเศรษฐาทวีสินเคยหารือไว้ ในช่วง World Economic Forum 2024 ที่ดาวอส โดยเฉพาะที่ค้างอยู่คือข้อจำกัดการขออนุญาตจำหน่ายยาและเวชภัณฑ์จำได้ใช่ไหม ที่คุณเศรษฐาเคยบอกว่ามันเป็นอุปสรรคมาก กับการเอาของดีๆเข้ามา กระบวนการของประเทศไทย ซึ่ง นายกบอกว่าไทยได้ลดเวลาการขออนุญาตอย.จาก 310 วันเหลือ 90 วัน ซึ่งก็จะช่วยพัฒนาการศึกษายาเวชภัณฑ์ใหม่ๆที่จะเป็นประโยชน์กับคนไทย เนี่ย แล้วก็พูดถึงการ upskill reskill องค์ความรู้เรื่องยาของคนในประเทศไทยด้วย รวมถึงการทำธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและอื่นๆนี่ก่อนจะไปเบอร์ลิน ผมก็แจ้งให้ทราบนะ พื้นที่ข่าวมันไม่พอ
ค่ะ
ก็ต้องนำเสนอกันแบบนี้ เดี๋ยวมีอุยกูด้วยนะ อะไรเนี่ย ฮะ